สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าน้ำแม่จีดพ่อแอร์พี่น้องปิ้งหมู
สบายดีพี่น้อง
ปิ้งเครื่องในไก่ส้มผัก
ปูเป้ไปซื้อขนมเปลี่ยนเครื่องให้เบิดปูเป้
อยากย้อนแสงเลยเด้อพี่น้อง
ซื้อส้มผักมากินกับปิ้งอันเครื่องในเลยพี่น้องเด้อ
มันบ่ให้ต้องแม่ดื้อ บ่ให้แก้ก็ต้องเชื่อฮะ
ปูเป้แอบอยู่พี่น้อง เสียงน้องแน่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ไปขี่รถไปขี่รถ ขี่รถบึ้นๆนะ เอาไปขี่รถเป้หาไม่อยากขี่รถ เห็นรถใหญ่ไปมาขี่รถขี่รถ ให้มือหนักกับประวัติบวันเมื่อน่ะให้ขี่รถน้ำลาว
บอก
อดเอาป้าอ้นเราหาเงินได้เราซื้อจังคือ
อืม ถึงเรื่อง ที่บ่ล่าง สมุกข้าวบุฟเฟ่ต์แล้วพี่น้องเนาะ
เอาลูกลูกดื้อ พูดลังอยากไปเล่นอยากขี่รถ
เพิ่นพากันกินน้ำกินกระปุ้นพี่น้องเอ้ยกระปุ้นเรือมือดอง
พากันกินข้าวปุ้นคนละถ้วยคนละถ้วยอิ่มนะ
เอากระปุ้นมาค่ะคือ
กินข้าวมาเยอะ
มีงานแล้ว
อืม
งานแจก ต่อเลย ตั้งมาอื่น
เอามาเหล่าเขาละ
นั่ง
มาเหล่ากับไว้เนาะมาเหล่าให้ไปสอยจังไปแล้วค่ะไป
เหล่าเด้อขอเหล่าไปบ้าน
พี่น้อยเหล่าจะละ
เบอร์เรา
ยังบ่ฮอดมือมือฮื้อของมือมัน
มันฮอดมือ มือเขาเตรียมงานอยู่
เออมันพอห่อมือมันค่ะ เตรียมงานคืออ่ะคือห่อที่ห่อไว้แต่กระตุก
เตรียมงาน
เอาวันจันทร์พอกับแม่มืออื่นเนื้อ
มืออื่นกับมือตั้ง
มือจ้างมันค่าใส่บาท
แต่สำคัญกับมื้ออื่นนั่นเป็นโมประธานเลย
อืม มีงานเหรอมื้ออื่น
อืม
มื้อต่อไปกับ เป็นมื้อใส่บาตรแล้วก็จบ
นี่ล่ะ มือกระบาดมือสุดท้าย
มีคนเฮือนใกล้ๆพี่น้องเพิ่นเฮ็ด บุญแจกหาเมียเพิ่น
เรื่องเสี่ยวเฮาแล้ว มาเสี่ยวแล้ว
นอนยัง
เพิ่นคืนเฮือนมึงค่ะคืนคือเจ้าว่าเพิ่นไผหยังเพิ่นไผเพิ่นเนาะ
แมวตัวบักใหญ่มา ดึงประตูตึงตังตึงตังตังอย่าพา เขาเรียกว่าคน อย่าพาดึงสิขายให้อยู่ ไต่สองโตลงเพิ่มจนจะซ้ำมาเห็นบ่หรือมันยังผัดไทยมันบ่ได้ไต่
เงินหมาจ้ะ
มาเพชรจะอยู่หลังคาเฮือนย่างควบควบแล้วอยู่ตึกเลย
บ่ ใหญ่เลย
มา
คืนนี่แหละ
บ่แม่นแมวธรรมดาแมวเลี้ยงแมวป่า
มา
เที่ยวป่า
หักเธอมาเห่าเธอเห่าว่าแล้วมาคุณเห่าหลู่ไปหลู่มา
ก็ดึงประตูคือคนกลุ้ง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 ว่า ชีวิตดึงประตูตัวนี้
นี่มันพอมันเพลยว่ะ มันเพลยเฮ็ดยังอยู่นอกมันเด้อว่ะ
เขาดึงเสียงยากครับ
แล้วสรุปมา
เอออัดประตูตันนั้นบ่ได้ระเบิดว่ะ หน้าประตูในอัดเบิด งามหาคนเพิ่นนึงใต้อยู่เทิงหัว
เอาประตูนะไอ้เต้ยังนอนก่อนเฮา
ประมาณจักโมงเมื่อคืนเอาลุกอยู่ได้ประมาณ
12 โมง
เอาลุก
เอาลูกเหี่ยวซองเสือผมเมื่อคืนนี่
เอาลุกอัน4 โมง3 โมงประมาณนี้ลุกมา
แต่ว่า
คันเอา
บ่เคยเห็นพี่น้องแต่มาอยู่นี่ก็มีเมื่อคืนนี่แบบ เหมือนคนเลยนะดึงประตูกล้องกล้องกล้องเลยเอา เดี๋ยวได้ยินเสียงย่างไปย่างมาคนละลุก
พอมันลุกถึก
ขังเบาเต้อีกแล้วบ่วะ
ทุกทางอัดมันเนาะทางอัดทางอัดแต่ว่าแปลกเนาะ
อืมอัดเบิด
นั่นแหละประตูแต่คันได้ก็อัดได้
อัดเบิดตัวนี้ก็ตัน
ถ้าจะขึ้นทั้ง
โดดอยู่ตุ้มตุ้มอยู่คือว่าเสียงโดดนะ
แต่กับแมวเนาะแมว
เพราะว่าแมว
งอ
แมวหักตัวใหญ่บ่แม่นแมวที่เราเคยเห็น ดึงประตูคือคนดึงนะจนกล้องกล้องเลยอ้าว อย่าพาดึงตัวเองว่าคือว่าคน
ใช่
มาเห็นโตงโต้งแล่นมานี่ ผ่านดอนครับ
มา
เกือบขาดขาดแท้ๆ
ลมแท้พี่น้อง ทั้ง
ผ้าบัด
คำบอกข้างทั้ง
ลมทั้งหนาว
ลูกๆและเจ้า
นั่นแหละลม
ทั้งลมทั้งหนาวคือ
หนาวแล้วข่อยออกทางเขาไปอยากออกแต่มานอนข่อยหนาวมกที่ผ้าห่ม
รถมันเปิดแอร์อยู่เซโนมะ
ฮ้อน
ฮอดว่ะ เปิดแอร์อยู่เดี๋ยวนี้ว่ะ
บางทีมันหนาว มันยังออกให้ผ้าห่ม แล้วอีเป้ยังแก้จะแก้เสื้อถ่ายเสื้อมันไม่ถ่าย
อืม
<laughs> มันบ่อยแก้มันหนาว
หนาว
เมื่อคืนกับ หมาเห่าแท้เห่าว่าพี่น้องเอ้ยลุมไปลุมมา
เมาอยู่แจ้งก่อน
โอ้ย
มาประมาณ3 โมง
ต้องอารมณ์เราป่วย
ทัน
อะไรเหรอ
เห่าแล้วเห่า บางทีเรามาหาลูกหาผัวของนี่ เราข่าวนี่ค่ะข่าวเถอะยิ่งหาเนาะ
มันใต้กับตามี
บาดยากคือคนละอย่างตึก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 
แต่ถ้าลูกมันเหี่ยวคือว่า แกล้งเนี่ยคือว่าใต้ไพ่อยู่เนี่ย
บริใจ
ไป
มอดมดได้ภัยทางนอกเลย
มอดเบิด
ลูกมันเหี่ยวตัวที่สองคือว่า
ภัย
มีแต่ไป
มือ
เฮือนครัวกับมอด
มีแต่ไปห้องน้ำเปิดเนี่ย
ห้องน้ำกับตาราง
มันกระแจ้งอยุสว่างตายุออกว่ากับบ่แม่นสันมือเนาะ
คิดว่าอาตันคนลุกมาขายให้ ดึงประตูปงเยี่ยมกรุ้ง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 เอา เดี๋ยวพาดึงขายให้อยู่ ดึงแห้งเดี๋ยวซ้ำคนนะดึง
บอก
เห็นอยู่พอจะลุกห่างเฉยอยู่
ไก่กระปูกระพาเนาะมันสัตว์ ออกมาดิออกมา
นั่นแมวเหรอ
แมวก็แห้งโตโตนจึกแรงมาเนี่ย ตัวใหญ่เอาคือใหญ่แท้เดี๋ยวบึง
แมวป่าไปยะ
เดินแมวป่า
คลิปนี้มาห่อนกระลาไปก่อนเลยจ้าฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าบ๊ายบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
สวัสดีพี่น้อง